ขอ
เจ้าเปาก็เป็นลาดคอกอีกแล้วครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวนี้นะของเจ้าเปาเนี่ยจะมีหลายหน้านะเห็นไหม
อิว
ที วีแมนอัปเกรดอีกแล้วนะ โอ้อันนี้จะอัปเกรดหลายร่างแล้วเกิน น่าจะเป็น G-Man Skibidi อัปเกรดนะเพื่อนๆ
ใครอยาก
จดจ้องๆกันอยู่กับอุลตร้าแมนครับ เอาละครับ ตอนนี้เกิดการตะลุมบอลแล้วครับทั่วทะทั่วทะโอ้โห อุลตร้าแมนวิ่งหนีกลับบ้านไปเลย ดีครับเพื่อนๆ วันนี้เจ้าเปากับพี่ต้าครับ จะมาเลือกตระกูลครับ ที่ชื่นชอบมากที่สุดคนละ ยี่สิบ ตัวนะครับ อ่ะโอเค มาไล่ดูทีละคนครับ คนแรกครับ ดูของใครก่อนครับ
ของหนู
ของเจ้าเปาก่อนครับ ตัวแรกครับต้องบอกชื่อด้วยนะครับ ว่าคือตัวอะไรครับ ตัวนี้ที่เจ้าเปาเลือกมาตัวแรกก็คือ
ไททันคอกแม่
โอเคครับ Titan Clockman ครับ
หรือหรือ
พี่ต้าครับตัวแรกที่พี่ต้าชื่นชอบตัวนี้พี่ต้าหยิบก่อนตลอดครับ ก็คือ
ทีวีแมนอัปเกรด
อ๋ออันนี้จะเป็น ที วีแมนอัปเกรดนะครับ
ยังไม่อัปเกรดสักอย่างหนึ่งเลย
นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
เกรดสิ
ที วีแมนอัปเกรดครับ
ที่มันมีลำโพง
ตัวถัดไปของเจ้าเปาครับ
ก็
ก็คือ
ไมตี้
อ่าตัวนี้ก็คือ Mighty Clockman นะครับอุ้ยเจ้าเปาเหมือนจะเลือกแต่ตระกูล Clockman นะอ่าตัวที่สองของพี่ต้าครับ
ทีวีวูแมน
เฮ้ย ที วี Woman ครับ นี่อ๋อนี่มาเป็นคู่กันเลยนะสองคนนี้มาเป็นคู่กัน
เอา เอาผู้หญิงงั้นก็นี่เลย
อ่ะ เอ้าเจ้าเปามาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้อะไรครับเจ้าเปาครับ ตัวนี้ก็คือ Clock Woman นั่นเอง
แต่งงานกับคนตัวนี้แล้วกัน
โอ้นี่แต่งงานกับบอสเลยนะเนี่ย ต่อไปครับ
แล้วก็ได้ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวถัดมาครับ
อัปเกรด ทีวีแมนอัปเกรดของแท้เลย
เฮ้ย อันนี้ ที วีแมนอัปเกรดครับดูดิ มีอันนี้
งั้นก็แสดงว่าเป็นเพื่อนกันแน่
ได้ด้วย โอเคครับ มาพี่ตามาสามตัวแล้วนะ
ถ้างั้นแต่งงานก็เป็นลูกสิ
โอ้โหเจ้าเปาบอกว่าสองตัวนี้แต่งงานกันครับ แล้วก็มีลูกมาเป็น Baby Clockman ครับ อ่ะ อยู่ตรงนี้แล้วกันลูกครับ ถัดไปครับของพี่ต้าครับ
นี่
โอ้โหพี่ต้านี่สงสัยจะชอบตระกูลทีวีนะ เป็นทีวีแมนทอง
อ้าวหยิบทีวีหมด
ตัวถัดไปครับ ตัวถัดไปของเจ้าเปาก็คือ
นักแสดงที่หนูพูดตลอด
โอ้โหคอกนักแสดงใช่ไหมเนี่ย
แล้ว
โอเคเฮ้ยพี่ต้าเปลี่ยนแล้วอะพี่ต้าเปลี่ยนมาเป็นตระกูลคาเมล่าบ้างแล้วครับ นี่ เป็นกล้องวงจรปิดนะ เฮ้ยกมือ say hi เพื่อนๆด้วย
นี่นี่ที่หนูรู้จักนาฬิกาปลุกแมน
อ๋อ ตัวนี้ครับ นาฬิกาปลุกแมนครับ เจ้าเปาบอกว่าตัวเนี้ย มันจะชอบเอาระเบิดไปวางใส่สกิบิดี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
แต่มันต้องมีตัวหนึ่งที่หยุดเวลาให้ก่อน
อ๋อ โอเค โอเค อ่ะ ถัดไปครับ โอ้พี่ต้ายังติดใจเรื่องของทีวีแมนอยู่นะครับ ก็มาเป็นทีวีแมนอีกหนึ่งตัวครับ อ่ะ ถัดไปของเจ้าเปาก็คือ
The Last Clock
อ๋อ เจ้าเปาเอาเป็นลาร์ดคอกแมนมาครับ นี่เจ้าเปาก็เหมือนกันนะ ติดใจตระกูลคอกแมน โอเคครับ
ลาด
อ่ะ ของพี่ต้าครับ
ตัวเดิมอีก
โอ้ยังมาอีกนะ เป็นทีวีแมนนะครับ อุ้ยตัวนี้แขนยาวนิดหน่อยนะ
ลา
อ้าวตัวของเจ้าเปาครับเป็นลาดคอกอีกแล้วครับนี่อ๋ออันนี้มีเป็นตัวที่แบบมีหน้าด้านเดียวเนาะตอนแรกเจ้าเปาจะมีตัวแบบหลายหน้าด้วยนะอ่ะดูของพี่ต้าครับมาอีกแล้วครับตัวอะไรครับพี่ต้าครับ
ลา
คือทีวีวูแมน
อ้าวเป็นทีวีวูแมนอีกแล้วนะครับอ่าโอเคโอเคเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
ลาดขอ
เจ้าเปาก็เป็นลาดคอกอีกแล้วครับเพื่อนๆแต่ว่าตัวนี้นะของเจ้าเปาเนี่ยจะมีหลายหน้านะเห็นไหมมีนาฬิกาต้องหลายหน้าอ่าโอเคถัดไปครับของพี่ต้าก็คือ
เหมือนเดิมครับ
เอาอีกแล้วครับทีวีแมนครับชุดสีขาวโอ้โหทีวีแมนเจ้าพี่ต้านี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยยังไม่หมดครับยังไม่หมดอ่ะเจ้าเปาก็คือเฮ้ยไททันไมตี้คอกแมนอีกแล้วอันนี้มันตัวพี่น้องกับตัวนี้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้อันนี้มันคือไททันคอกแมนนี่มันไมตี้แต่นี่คอกแล้ว
อ๋อ อ๋ออันนี้คือไททันคอกแมนนะเจ้าเปาบอกถ้าคุณพ่อบอกชื่อตัวไหนผิดก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้ครับ
อิว
ทีวีแมนอัปเกรดอีกแล้วนะโหอันนี้จะอัปเกรดหลายร่างเหลือเกินเพียบเลยครับอ่ะยังยังยังไม่ครบยี่สิบตัวครับถัดไปครับของเจ้าเปาคืออะไรเนี่ย
ไททันดิวแมน
อ๋อไททันดิวแมนครับมือเป็นสว่านด้วยนะเนี่ยอ่าปุ๊บโอ้โหอันนี้คือใครครับพี่ต้า
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้โหอันนี้พี่ต้าบอกว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเพื่อนๆคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนะ
เต้
ก็คือเป็นคล็อกแมนเหมือนกันนะครับ
บ้านนกครับ นี่เหรอ
นาฬิกายุคสมัยก่อนใช่ไหม
อ๋อเป็นนาฬิกาโบราณงั้นนาฬิกาแบบลูกตุ้มไหม
ใช่ที่มันมีนกออกมา
อ๋อนกออกมาจากช่องบนนี้นะพอมันร้องกู้กูกู้กูโอ้โหพี่ตาเปลี่ยนแนวมาแล้วครับเปลี่ยนมาเป็นตระกูลของ Speaker ครับตัวนี้ก็คือไททันสปีกเกอร์นั่นเอง
นี่ก็
ตัวถัดมาคือ
ดิวแมน
ดิวแมนครับอันนี้คือจอมสว่านจอมเจาะกันเลยทีเดียวดิวแมนตาพี่ตาครับเฮ้ยพี่ตาเปลี่ยนมาเป็นด้านคาเมล่าบ้างแล้วครับนี่ไททันคาเมล่าครับ
จะเปลี่ยนเป็นตัวไหนกันแน่
โอเคครับอ่ะถัดไปครับ
เอวิล
เฮ้ยเจ้าเปาเปลี่ยนเหมือนกันครับเป็นชื่ออะไรนะตัวนี้อะไร
เอวี่
Heavy Skibidi ครับโหมีจรวด missile เพียบเลยนะเฮ้ยนี่ไม่ตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวทีวีแมนด้วยนะเห็นไหมเพราะว่ามันใส่แว่นตา
แต่แต่แต่ถ้าทีวีแมน
อ่ะถัดไปครับพี่ต้า
อันนี้ครับเบนเทน
เออตัวนี้เอ่อ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่ามันคือ Mutant Skibidi นะครับกลายร่างไปแล้วกลายพันธุ์ Mutant Skibidi
งั้นตอนนี้สามหัวใหญ่
โอ้โห ถัดไปครับถัดไปของเจ้าเปาครับ Skibidi ทั้งหมดสามหัว
และหนูขอและตัวเนี้ยคือบอสตัวหนูเรียกว่าตัวเนี้ยเป็นบอสของที่หนูสกิบิดี้ที่ทั้งหมดที่หนูมีเลย
อ๋อเจ้าเปาบอกว่าตัวนี้ก็คือบอสของเจ้าเปานะครับ
ทั้งหมดเลย
บอสของ Skibidi ครบยังครบยี่สิบตัวยังครับเอายังครับพี่ต้ามาด้วยตัวถัดมาก็คืออะไรครับพี่ต้า
สกิบินี่อะไรไม่รู้
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น G-Man Skibidi Upgrade นะเพื่อนๆมีปืน
ใครอยากจะสู้ตัวนี้บ้างใครอยากจะสู้ตัวนี้บ้าง
โอเคครับ ส่วนเจ้าเปาครับ ตามมาด้วยกับนี่ครับ โอ้โห สกิบิดี้ตำรวจนี่นะ
อ่ะตัวนี้สิ
ตัวถัดมาของพี่ต้าก็คือ ทันทะละลำทำแท
คาเมล่าแมน
ม คาเมล่าแมนครับ โอ้โห กองอย่างเยอะอะ
อ่ะพ่อ
อ่ะ ถัดไปก็คือเจ้าเปา
เจ้าตัวที่สิชอบสิง
เฮ้ย ตัวนี้คืออะไรเนี่ย ปรสิตสกิบิดี้เหรอ
ใช่
ใช่ไหม เพื่อนๆ ถ้าถ้าชื่อไม่ถูกเลยบอกมาได้เลยนะ
สกิบิดี้ปรสิต
อ๋อ สกิบิดี้ปรสิตเหรออ่ะ โอเคครับ
สองตัว
เหลืออีกถัดมาครับของพี่ต้าครับ เหลืออีกสี่ตัวครับ ตัวถัดมาครับก็เป็น Camerawoman เหรอเนี่ย
อ่ะคราวนี้เอามาเป็นคู่เลย
อ๋อ อ่าโอเค
ล่ะ ได้ยินว่าสองตัวนี้รักกันว่า
อ๋อ เจ้าเปาบอกว่าขอเปลี่ยนสายบ้างครับ เป็นสายคาเมล่ากับ Speaker Titan ทั้งคู่นะครับ พึบพึบ โอเคครับ ตาพี่ต้าครับ พี่ต้านี่ก็หยิบตัวนี้ทุกรอบเหมือนกันนะครับ Projector Man ครับ นี้จะอยู่ในอีก multiverse หนึ่งเนาะ
ไม่น่าใช่หรอกนะ
ใช่ อันเนี้ยอยู่ใน multiverse ในจักรวาลหลักจะไม่มี Projector Man ครับ
ใช่หรอ
ใช่
แต่แต่คอกแมนก็อยู่อีก multiverse กับมิวแมนนะ
ใช่ใช่ใช่ พวกเนี้ยก็อยู่อีก multiverse หนึ่งครับ ในจักรวาลหลักจะมีแค่ตัวพวกนี้
แต่ละ
เปาขาดตัวเดียวครับ อ่ะ อีกหนึ่งตัวที่เจ้าเปาชอบที่สุดครับ ได้ตัวเดียว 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 เอามาหนึ่งตัวแค่นั้นครับ เอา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 ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าอีกหนึ่งตัวที่ชอบที่สุดคือตัวอะไรครับ
ไม่ออกสปิเกอร์แมนกว่า
<laughs> อ่ะ ก็คือ ไซเลนแมนของพี่ต้าเหลืออีกสองตัวครับ นี่ อีกหนึ่งตัวก็คืออันนี้ โอ้โห เป็น Speaker Man นี่ร่างธรรมดาเลยนะเนี่ย
เอ้ยพ่อดู
โอเค ของพี่ต้าตัวสุดท้ายก็คือสกิบิดี้โถชีครับ
งั้น
แต่ว่าเหมือนเหมือนสกิบิดี้รองเท้าแตะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นพวกตระกูลต่างๆที่สองคนนี้เลือกมาครับเป็นตัวที่ชอบที่สุดนะครับ
งั้นหนูสิงตัวงั้นหนู งั้นหนูสิง
ให้มาต่อสู้กันโดยเลือกจากในนี้นะ ตัวที่ชอบที่สุดเท่านั้นครับ เอาตัวที่ชอบที่สุด
งั้นหนูสิงตัวนี้งั้นหนู
ออกมาต่อสู้กัน เจ้าเปาชอบตัวนั้นที่สุดเลยเหรอ
แฮ
<laughs>
คาเค
โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้เกิดการต่อสู้แล้วครับ เฮ้ยเชื่อ เชื่อ
เอ๊ะ
ต้องหาตัวใหญ่กว่า
ลาก่อน
นี่โอ้โห พี่ต้านี่หยิบไททันมาตลอดนะครับโอเคครับ
ออกไป
พี่ต้าก็คือตัวที่ชอบที่สุดก็คือ ที วีแมนอัปเกรดนะครับตัวที่ชอบที่สุดของแต่ละคน
แต่ไม่ตาจะ มาเลยมาเลยพี่กอนพี่กอน
<laughs> พี่ต้าเล่นเอาปืนมาเลยครับ อ้าวดาบ โอ้โห โอ้โห สงสัยวันนี้การต่อสู้จะยืดเยื้อครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ
แยกล่าง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเปามาถึงนี่แยกล่างเลยครับ
แยกล่างโอมานะโอมานะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนขอดู ดู เจ้าเปาแยกล่างออกมาที เป็นคอกแมนสามตัวครับ
แยกล่า
<laughs> แล้วก็ดิวแมนอีกสามตัว ยังไม่พอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูของพี่ต้าบ้างนะครับ คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อสู้กันนะ ให้ดูของเจ้าเปาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
แยกล่างร้านคอ แยกล่างร้านคอ
เฮ้ย แล้วก็ลาดคอกอีกสามตัวครับยังยังไม่หมด
นาฬิกาปลุกแมน
นาฬิกาปลุกแมนก็มาอีก โอ้โห ดูดูดูคนนี้มารวมกับเซตใหม่ด้วยนะ แล้วก็ คล็อกวูแมนอีกอะ โอ้ยังยังไม่หมด ยังไม่หมด
เออ
อ่าที่เหลือไม่มีพวก <laughs> อ่ะอันนี้คือแก๊งเจ้าเปาครับ
เอาไปแบบ
เจ้าเปานี่คือเวลาเลือกเขาจะเลือกเป็นพวกคล็อกแมนมาครับ ส่วนมาดูของพี่ต้าวันนี้ครับ
เท่
อันนี้ครับ อันนี้เป็นหัวหน้า
พี่ต้าก็คือหัวหน้าของพี่ต้าแนะนำครับ คือคือ
อันนี้คือ
โปรเจคเตอร์แมน
ใช่
เดี๋ยว แล้วอุลตร้าแมนมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ไม่รู้ครับ
อ๋อนี่มันอยู่คนละ multiverse กันเนาะ
มันบินเข้ามาเองครับ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วก็มีอีกตัวนะ
อ๋อโอเค นี่ โอ้โห มากันเพียบเลยครับเพื่อนๆ ไข่เป็นไข่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว นอกจากนั้นครับ <laughs> ยังมี โอ้โห นี่มาเป็นกองเลยนะเนี่ย
ว่าเอาตัวที่ตัวเองชอบมาสู้กันก็ได้นะ
อ่า โอเคครับ คุณพ่อก็คัดมาของพ่อเป็นเหล่าสกีบิดี้แล้วกัน เป็นมิวแทนเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตัวนี้มันคอมันเบี้ยวๆยังไงก็ไม่รู้เนี่ย หันหัวมาอืดอ๋อ นี่ก็คือ mutant Skibidi นะครับ
นี่เป็นแบบแก่งอ่อน
เอ อ
ฮะนี่พ่อนี่เป็นแก่ง
คือเจ้าเปาตอนนี้มีที่วันนั้นเรานับกันนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งร้อยตัวนะ
นี่นี่
ที่ในกองเนี้ย
นี่
แล้วมาเพิ่มอีกนะครับ
นี่ นี่ก็เป็นนี่นี่เป็นกระดูกกลางนี่เป็นกระดูกอ่อนนี่ก็นี่กล้าม
<laughs> อ๋อ ก็คือไอตัวเนี้ยยังไม่ได้เล่นฟิตเนสใช่ไหมอันนี้อันนี้ตัวผอมแห้งแรงน้อยเจ้าเปาบอก อันนี้ก็
อันที่เล่นฟิตเนสนานมาก
อ๋อ อันนี้เล่นฟิตเนสมากล้ามบึกเลย แล้วก็มีตัวนี้กำลังฝึกเล่นครับ ส่วนพี่ต้าอะไรนั่นนะ
อันนี้ครับตัวที่เราไปหามาตอนนั้น
อ๋อ ที่เราเพิ่งหามาครับ สกิบิดี้จานบินใช่ไหมนั่นน่ะ
งั้นหนูมีดิวิธี
อ๋ออย่างเท่เลย โอ้เจ้าเปาเลือกตัวที่มีกล้ามครับปะทะกับพี่ต้าครับพี่ต้าเอาสกิบิดี้สามหัวออกมา ว่ายังไง โอ้โหโอ้โห
สามสาม งั้น
โอ้โห
งั้นเราสามงั้นก็สามดิ
แล้วยังไง โอ้โหตอนนี้ ตอนนี้ก็ลุมกัน โอ้โห
เอ้ยเอาตัวหนูมาทำไม
มั่วซั่วไปแล้วเฮ้ยเชอะเพาะเชอะ
ตาม
เพาะแพะเพาะแพะเฮ้ยเชอะเฮ้ยเกิดการลุม โอ้โหพี่ต้าเปลี่ยนตัวอย่างรวดเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนจุดอาก็คือมีผู้เล่นสามคนแล้วแล้วใครจะต่อสู้คนไหนก็ได้ไม่มีกลุ่ม
อ๋อ ก็คือสามารถตะลุมบอลกันได้เลยนะ
แต่เลือกแต่แต่ว่ากติกาก็คือเลือกได้แค่ตัวเดียว
อ๋อโอเค สมมุติว่าพ่อหยิบออกมาหนึ่งตัว แล้วทำไงตะลุมบอลเลย ตุ้ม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 โอ้โหเรียบร้อย
มาเอาตัวที่พ่อชอบมาสู้เลย
โอเค นี่พ่อเป็นเน้นเป็น mutant Skibidi ครับสองตัวครับ
หนูเน้นหนูเน้นพวกกล้ามดีกว่า
ว่าไง อ่ามาเลยบุกมาเลย จดจดจ้องจ้องกันอยู่กับอุลตร้าแมนครับ เอาละครับ ตอนนี้เกิดการตะลุมบอลแล้วครับหัวหัวหัวท่าโอ้โหอุลตร้าแมนวิ่งหนีกลับบ้านไปเลย <laughs> ดูอุลตร้าแมนวิ่งหนีกลับบ้านไปเลยเพื่อนๆอุลตร้าแมนวิ่งหนีกลับบ้านไปแล้ว โอ้โหไปช่วยชีวิตอุลตร้าแมนโอ้โห อุลตร้าแมนกลับมาแล้วครับ ที่เมื่อกี้วิ่งหนีไปทำไมถึงวิ่งหนีกลับบ้านล่ะไม่เล่นกับเพื่อนๆล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เราเจอเราเพราะว่าเรามีสกิบิดี้ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งอะอยู่ไหนอะ ที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้อะสกิบิดี้อ๋อ นี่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  โอ้ยังไม่ได้ออกโรงเลยนะสกิบิดี้เครื่องบินครับอันนี้ก็คือเป็นพวกของเจ็ต มีของมาส่ง นี่เจ้าเปาเลือกแก๊งไม้พ่อโอ้โหดูดิปรสิตสกิบิดี้อย่างเงี้ย Heavy Skibidi อย่างเงี้ย โอ้ยจานบินสกิบิดี้อย่างเงี้ย เครื่องบินสกิบิดี้อย่างเงี้ย Mutant Skibidi โอ้โหตัวโหดทั้งนั้นเลยนี่นะ โอเคครับอ่ะพร้อมแล้ววางเลย
ห้องไอซียู
อ้าวแล้วดูแขนขาดไปแล้วตัวหนึ่ง
งั้นหนูงั้นหนูเลือกสามหัวเลยดีกว่า
<laughs> ของ อ้าวมาเลยดีกว่า
มาเลย
มาเลยพวกพระพวกพวกพวกพระพวก
นะเลือดออกจากชี
เชื่อเออตาย
ใช้โล่ดีกว่ากวาดกวาดขยะ
กวาดขยะกลับมาเก็บไว้คือ
อุลตร้าแมนบินมาเลย
อ้าวอุลตร้าแมนก็บินมาครับยังไงมาถึง
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเอา
โอ้โหมาเจอกับดิวแมนครับอุลตร้าแมนบินไปก็บินมาอ้าวอุลตร้าแมนบินไปก็บินมายังไง
พลัง พลังตุ๊ก ตุ๊กโก้พลังต
โอ้โหูดิวแมนปล่อยพลังอุลตร้าแมนว่าไงเอาบินหนีอย่างเดียวเลยอุลตร้าแมนก็บินหนีอย่างเดียวเลย <laughs> อ้าวแล้วก็แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนแขนขาด <laughs> โอ้โหแปลงเป็นตัวดีๆหน่อยก็ไม่ได้โอ้โห มาครับเจอกับโปรเจคเตอร์แมนก็บินไปบินมาพี่ตานี่ก็กะจะบินอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
ควิดควิดมันควิดมัน
เปลี่ยนละ
เอาเปลี่ยนร่างเป็นตัวอีกตัวหนึ่งอีกโอ้โหตัวเก่าก็เปลี่ยนอีกแล้วโอ้โหนี่ก็เปลี่ยนเก่งเหลือเกิน
เปลี่ยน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 
โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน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 
อ่ะโอเคครับตอนนี้รู้สึกว่าจะมั่วกันแล้วนะเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะถ้าเกิดอยากดูคลิปเจ้าเปากับพี่ต้าทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะ
คอมเมนต์พี่โอ๊คมาเมื่อไหร่ด้วยครับ
สวัสดีครับ ใช่แล้วพี่โอ๊คจะมาเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนอยากเจออีกแล้วเนี่ย
พี่โอ๊คไปขอนแก่น